พ่อพรแม่ใบสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เก๋ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านแม่ใบเลย บ้านพ่อพรก็ไม่ค่อยได้ไป บ้านพ่อพรอยู่ไกลอ่ะ ไปบ้านแม่ใบยังไปไม่ค่อยถูกเลยเก๋เนี่ย โอ้ยขอโทษขออภัยนะคะแม่ใบ รักรักรัก love love นะคะ จับหู ขอบคุณนะคะท่านหมื่นแม่ใบสวัสดีค่ะ จากท่านหมื่นนะคะ สวัสดีสาวเอสจากพ่อพรแม่ใบนะคะ เดี๋ยว มันจะอมน้ำมันลืมไปปิดไฟมันไว้ ขอบคุณนะคะ ขอทักสวัสดีแป๊บหนึ่งนะคะยายเล็ก อร่อยคือกันค่ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีลูกเศรษฐีจากพ่อพรแม่ใบนะคะ เก๋ก็ไม่รู้ว่าอันนี้น่าจะเป็นแม่ใบนะ หรือว่าพ่อพร <laughs> อันนี้เก๋ปึกจริงๆนะ เก๋ไม่ค่อย จริงๆ จะบอกว่าไม่เคยสนใจแม่เลยใช่ไหม <laughs> ไม่เคยสนใจพ่อเลยใช่ไหม พ่อพร พ่อพร อ๋อ พ่อพร เนาะ น่าจะเป็นพ่อพรเนาะ พ่อพร พ่อพรขึ้นหน้าเนาะ <laughs> ถ้าเป็นแม่ใบก็ต้องเอาแม่ใบขึ้นข้างหน้า <laughs> แม่ใบดีค่ะ อ้าว ตกลงแม่ใบหรือพ่อพรเนี่ย เอาทั้งสองคนเลยละกัน ป๊าด พองจนแตก <laughs> แตกเลยค่ะ พองจนแตก นี่เอาอันนี้ไปทอดใหม่ ยายเล็กบอกว่าเอาไปทอด2ครั้ง ขออนุญาตเอ่ยนามยายเล็กนะ <laughs> คิดตามเงินดอลลาร์เลยค่ะ อ๋อ เดี๋ยวพี่ต้องไปดูใหม่ พี่ก็ไม่ค่อยนั่นนะ โอ้เขาไม่ แต่ โอ้จะโยนเยอะเกินไปหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกมั้ง ครั้งที่แล้วเขาโอโยนมาให้เท่าไหร่ไม่รู้ พี่ก็จำไม่ได้ <laughs> ไปหาเขาก็ไม่มีด้วย ไปหาเขาไม่ได้ด้วย เพราะว่าเขาไม่ได้มีบ้าน ขอบคุณนะคะ น้องเอส ชาร์จแบตเตอรี่ก่อน ห้ามเรียก แหม ชาร์จแบตเตอรี่มันเป็นแบบสำรองคุณ จะต้องไม่เรียกเลย เรียกไม่ได้กันเลยเหรอ <laughs> ฮะ คุณเอส มันจะเรียกกันไม่ได้เลยเหรอ มันเป็นแบบสำรองนั่นไง พี่ก็ ชาร์จแบตอยู่เนี่ย พี่ก็ขึ้นไลฟ์อยู่เนี่ย พี่ยังชาร์จแบตอยู่เลย Thank you so much นะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ นี่พองพองมากเลย พองจนกรอบแล้วเนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงเด็เอามันถูกัน เออกรอบจริงๆ เนี่ยมันดังกรอบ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  <laughs> เสียงปากเราพูดเองนะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะได้กินกันแล้ว ทำไมวันนี้เวลามันช้าจังเลย ขอบคุณนะคะ Thank you so much นะคะ น้องเอส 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 เอ้ย พี่จะเอิ้นน้องเอส ท่านหมื่น ท่านหมื่นทอดเนี่ยไส้กรอกแบบเนี้ยทอดได้ เห็นแค่มือ เห็นแค่มือ <laughs> ดู น่ากินไหม กรอบๆเนี่ย นี่ 5 อัน พอแล้ว จะเอาไปทอดอีกก็เกรงใจ เดี๋ยวไม่ได้กินกันพอดี เดี๋ยวมันไม่เย็นไง มันจะกินไม่ได้ ถ้ามันไม่เย็นน่ะ ถ้ามันไม่เย็นมันก็กินไม่ได้ เดี๋ยวรอไส้กรอกเย็นสักแป๊บหนึ่ง Thank you so much. Hello hello my friend. I love you I love you. นี่ตั้งบนนี้เลย เพราะว่าเราปิดไฟแล้ว เดี๋ยวมันก็เย็น ตั้งข้างล่างมันจะมองไม่เห็นไง เลยต้องตั้งตรงนี้ Thank you so much นะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่อยู่และไปแล้ว <laughs> กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาทำเม